ตอนนี้บ้านเสห้วยลานก็ดำเนินการไป 35% แล้วครับผม ตอนนี้ก็ดำเนินการ ปรับดินครับ แผ่นรอบข้างของเราก็ สีไม่ได้มีสเปคครับเราก็ต้องทาเอาครับผม ขอบข้างของเราไม่มีต่อแล้วครับ ห้องน้ำก็วางระบบครับนี่จะเป็นอ่างล้างจานครับ ห้องน้ำก็วางระบบท่อไว้หมดแล้วครับ
นี่เหรอ
ตอนนี้ก็จะลดระดับนิดนึง
โอ้ฮะ มันก่อหรือโซนเนี้ย
นะ
มันก่อมันจะหุ้นดอกโซน
ก่อมา ตอนนี้ก็กำลังปรับดินครับ ตรงนี้ก็จะมีคานซอยครับด้านหน้าเราจะเหลือแค่เมตร 20ครับผม